เออ เรียนต่อเออ
ถัดมาลูกบรรทัดเปลี่ยนไปลูกทีเนี้ยจำได้ไหมอาจารย์บอกว่าตอนที่เราเรียนสมดุลเนี่ยเราไม่ใช้คำว่าเพิ่มขึ้นลดลงเพราะว่าหนูทำทั้งสารตั้งต้นและผลิตภัณฑ์พร้อมกันเราเลยเลือกที่จะใช้คำว่าเปลี่ยนไปเนาะเพราะว่าการเปลี่ยนไปมันคือการเกิดปฏิกิริยาเคมีแล้วถูกไหมคะอันนี้เหมือนกันลูกถ้าสมมติว่าเป็นการเกิดปฏิกิริยาในเรื่องกรดเบสโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่หนูใช้อาร์เรเนียสในการเขียนหนูรู้แล้วว่ามันคือสมการการแตกตัวถูกไหมคะเพราะงั้นถ้าจะเขียนให้ตรงกับบริบทจริงๆบรรทัดนี้ควรจะใช้คำว่าแตกตัวแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าอาจารย์ถือว่าการแตกตัวก็คือการเกิดปฏิกิริยาเคมีเหมือนกันเพราะฉะนั้นหนูสามารถเขียนคำว่าเปลี่ยนไปเหมือนเดิมได้ค่ะ หรือว่าใครจะเขียนแตกตัวอาจารย์ก็ไม่ติดหรอกยิ่งเขียนแตกตัวนี่ยิ่งดียิ่งชัดเลยเพราะว่าบ่งบอกชัดเจนว่าเป็นกรดเบสเนาะแล้วก็บรรทัดสุดท้ายลูกจริงๆแล้วถ้าในเรื่องสมดุลหนูต้องเป็นสมดุลถูกไหมคะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ากรดแก่เบสแก่มันเป็นอิเล็กโทรไลต์แก่แตกตัวหมดไม่มีสมดุลถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นบรรทัดสุดท้ายเราจะใช้คำว่าสิ้นสุดแทนค่ะ เพราะงั้นเวลาที่หนูย่อเนาะในสมดุลเนี่ยอาจารย์บอกว่าอาจารย์อนุโลมให้ย่อเป็นรปสได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นในเรื่องสมดุลอันนี้อาจารย์อนุโลมให้ย่อเป็นรปสได้เช่นเดียวกันแม้ว่าสมันจะคนละสก็ตามแม้ว่าสในเรื่องสมดุลจะเป็นสมดุลแต่สในกรดแก่เบสแก่จะเป็นสิ้นสุดแต่ว่าอาจารย์ไม่ติดอาจารย์ถือว่าโอเคอันนี้อาจารย์อนุโลมอาจารย์เดาให้ได้นะคะ เพราะงั้นถ้าหนูมี3บรรทัดอะแปลว่าหนูก็ต้องมีสมการเคมีถูกไหมลูกเนี่ยแล้วหนูดู อาจารย์บอกว่าโจทย์คือครึ่งบรรทัดแปลว่าทำได้จริงแล้วหนูดูเขาให้ปฏิกิริยาเคมีมาปะ ไม่ให้เพราะเขาจะถือว่าหนูต้องแตกตัวกรดได้จากการเรียนทฤษฎีของอาร์เรเนียสเนาะ เพราะฉะนั้น อ่ะ เขียนเลยลูกเพราะนั้นไฮโดรคลอริกหนูรู้แล้วว่ามันละลายน้ำได้ใช่ไหมคะสถานะเป็นอะไรลูก
Aqueous.
ค่ะ ถัดมาลูก แตกตัวได้ใครคะ โปรตอนสถานะเป็นอะไรลูก เอเควียสกับ
Cl
Cl ลบสถานะ
Aqueous.
ถัดไปค่ะอาจารย์เตือนแล้วว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูเขียนสมการเคมีให้หนูดุลเลย ซึ่งเห็นไหมเดี๋ยวพอหนูมี3บรรทัดหนูรู้ว่าหนูต้องดุลแน่ๆเพราะว่าบรรทัดเปลี่ยนไปหนูต้องใช้อัตราส่วนในการเทียบหาถูกไหมลูกเพราะงั้นดุลเลยค่ะเพราะฉะนั้นสมการนี้ที่เราเขียนมาดุลหรือยังคะ ดุลแล้วจบค่ะถัดไปลูก หน่วยค่ะเหมือนเดิมเลยในสมดุลใช้โมลาร์ ในกรดเบสใช้โมลาร์เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นความรู้เรื่องการเปลี่ยนหน่วยหาโมล เปลี่ยนโมลเป็นโมล่ายังเอามาใช้อยู่นะลูกนะ ใครลืมไปทวนนะลูกในอัตราตั้งแต่กลางภาคอาจารย์สอนไปแล้วเนาะ ซึ่งใน quiz ล่าสุดก็เจอหรือเปล่านะ ไม่รู้ทวนหรือเปล่า มันเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ อาจารย์บอกเลยนะลูก ถ้าหนูหาความเข้มข้นเริ่มต้นในหน่วยโมลาร์ผิดตั้งแต่แรก ผิดยาวเลยนะลูกนะ เพราะว่าเหมือนตอนที่หนูทำสมดุลนะคะ ถ้าหนูทำตรงนี้ผิดทั้งหมดผิดยาวเลย แล้วตอนที่หนูไปหาค่า K ก็ผิดใช่ไหมคะ กรดเบส concept เดียวกันเลยค่ะ ซึ่งใน quiz ที่นักเรียนทำไป ก็มีหลายคนที่หาโมลาร์ผิด แล้วทุกอย่างผิดหมดผิดยาวเลย เพราะงั้นทวนลูกเตือนแล้วเตือนอีกนะคะ แล้วอาจารย์บอกเลยว่าพื้นฐานเคมีคำนวณลูกการหาโมลาร์เป็นอะไรที่โคตร basic เลยนะลูกนะ เพราะหนูเรียนมาตั้งแต่ม.4 เทอม2เนาะ เพราะฉะนั้นหนูที่เป็นม.5 ต้องทวนนะลูกนะ อ่ะทีนี้ลูก concept เดิมเลยค่ะ ตอนที่อาจารย์สอนสมดุลเนี่ยอาจารย์บอกว่าถ้าโจทย์ให้ข้อมูลมาลอยๆ ไม่เกินเลยแปลว่าบรรทัดไหนลูก เริ่มต้น เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยลูกอยู่ๆโจทย์พูดมาลอยๆเลยว่าสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น1โมลาร์ค่ะ แปลว่าบรรทัดไหนลูก เริ่มต้นนะคะ เห็นไหมมันคือการพูดลอยๆ ไม่เกิดไม่ทำอะไรเลย เพราะนั้นเราบอกแล้วว่าเราต้องการแทน3บรรทัดนี้ในหน่วยโมลาร์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้1ที่เขาให้มาเป็นหน่วยโมลาร์ยังเป็นแล้วจบค่ะแทนค่าได้เลย แต่อย่างที่บอกลูกหนูคิดว่าหน้าอย่างคนชื่อมุกเนี่ย มันจะให้ความเข้มข้นเริ่มต้นมาในหน่วยโมลาร์เลยไหมคะ ไม่มีทางจ้า บอกเลย
ให้มาเป็นกรัมเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นทวนนะลูกนะ ถัดมาลูก บรรทัดเริ่มต้นผลิตภัณฑ์ concept เดิมเลยค่ะ ตอนที่หนูเป็นบรรทัดเป็นเริ่มเป็นสมดุลเนี่ย เริ่มต้นแปลว่าปฏิกิริยาเกิดยังไม่เกิด เพราะงั้นผลิตภัณฑ์เป็นเท่าไหร่ลูก เรื่องนี้เหมือนกันเลยค่ะ เพราะเริ่มต้นผลิตภัณฑ์ศูนย์ค่ะ ถัดไปเครื่องหมายลูก concept เดิมเลย สารตั้งต้นพอหนูจะเปลี่ยนไปหนูจะแตกตัวมันต้องลดลงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นสารตั้งต้นเครื่องหมายลบเหมือนเดิมค่ะ ถัดไปลูกผลิตภัณฑ์เมื่อเวลาผ่านไปการแตกตัวต้องเป็นไงลูก เพิ่มขึ้นบวกค่ะ concept เดิมลูก แต่มันจะมีคนที่หนูต้องรู้เองเพิ่มที่เป็น content นอกเหนือจากเรื่องสมดุลเคมี คือบรรทัดเปลี่ยนไปของสารตั้งต้นที่เป็นกรดแก่หรือเบสแก่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราบอกว่ากรดแก่กับเบสแก่เป็นอิเล็กโทรไลต์แก่แตกตัว 100% ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องรู้เองลูก เพราะฉะนั้นตอนนี้หนูมี1เพราะฉะนั้นถ้าหนูมี1หนูแตกตัว 100% แปลว่าหนูเปลี่ยนไปเท่าไหร่ลูก1ค่ะ ต้องรู้เองลูก เพราะฉะนั้นจากคอนเทนต์เดิมอะเราบอกว่าบรรทัดเปลี่ยนไปหนูรู้แค่ตัวเดียวแล้วหนูเทียบหาเพื่อนคนอื่นได้เลยโดยใช้อัตราส่วนหรือเลขดุลสมการใช่ไหมคะแล้วถ้าหนูจำได้อีกว่าในเรื่องสมดุลเนี่ยหนูมีแนวโจทย์2แนวคือแบบติด x กับไม่ติด x ถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยยังไงกรดแก่เบสแก่บรรทัดเปลี่ยนไปหนูก็รู้ถูกปะถ้าเริ่มต้นหนูมี10โมลาร์บรรทัดเปลี่ยนไปเคาะก็10โมลาร์เพราะงั้นยังไงหนูก็รู้ลูกเพราะงั้นหนูคิดว่าเรื่องเนี้ยหนูจะเป็นกรณีที่เป็นโจทย์ติด x ได้ปะ ไม่ได้แน่นอนค่ะเพราะยังไงหนูก็รู้เนาะเนี่ยแล้วหนูเห็นไหมว่าถ้าหนูเขียนสมการเคมีผิดแต่แรก หนูแตกตัวผิดแต่แรกเลขห้อยผิดแต่แรก เลขดุลสมการผิดหมดแล้วถ้าเริ่มต้นโมลาร์ตรงนี้หนูยังหาไม่ได้อีกผิดไปเรื่อยๆลูกผิดซ้ำผิดซ้อนไปเรื่อยๆเลยนะลูกนะ เพราะงั้นเรื่องนี้ลูกทำเวลาทำโจทย์ทำให้รอบคอบนะลูก เพราะงั้นอันเนี้ยอัตราส่วนหนูเป็นเท่าไหร่หมดเลยคะ1ต่อ1ต่อ1หมดเลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าไฮโดรคลอริกที่อัตราส่วน1เป็นเปลี่ยนไป1ทุกคนก็เป็นไงลูก1หมดเลยค่ะแล้วหนูทำเหมือนเดิมเลยเพราะฉะนั้น1ลบ1ลงมาได้0 0บวก1เป็น1 0บวก1เป็น1เนาะจบค่ะ ทีนี้อันนี้เป็นไฮโดรคลอริกเนาะเพราะนั้นกรดหรือเบสลูก เพราะนั้นค่า K ที่หาได้ต้องเป็น K อะไรคะ Ka อาจารย์อยากให้หนูหา Ka ค่ะ ทีนี้ อาจารย์บอกแล้วว่าค่า K มันคือค่า K เดียวกันกับเรื่องสมดุลเลยเพราะฉะนั้น ของเดิมเนี่ยค่า K หนูหาได้จากความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์ ยกกำลังด้วยอะไรคะ เลขดุลสมการหารด้วยอะไรคะ
หารด้วย สาร
ความเข้มข้นของสารตั้งต้นยกกำลังด้วยอะไรคะ เลขดุลสมการและสถานะค่ะ หนูเอาแค่สถานะไหนเท่านั้นคะ
แก๊ส
ถูกซึ่งอาจารย์การันตีให้หนูเลยว่าในเรื่องกรดเบสลูก ถ้าหนูจะหาค่า K มันจะมีแต่ aqueous ลูก แล้วหนูเห็นไหมว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆเพราะฉะนั้นแปลว่าสมการค่า Ka ตอนนี้จากสมการที่หนูเขียนมา เขียนคำสมการค่า K ได้ว่าอะไรบ้างคะความข้นของใครลูกสารต้น โปรตอนยกกำลัง1คูณกับความข้นของคลอไรด์ไอออนยกกำลัง1หารด้วยความข้นของใครคะ HCl ค่ะถูกต้องลูกเพราะฉะนั้นถ้าค่า K ในเรื่องสมดุลเคมีไม่มีหน่วย Ka Kb Kw ในเรื่องกรดเบสเป็นไงคะ ไม่มีหน่วยเหมือนกันถูกต้องค่ะ คอนเซปต์เดิมนะลูกนะแทนค่าเลยค่ะเพราะฉะนั้น เราแทนที่บรรทัดสิ้นสุดเนาะใช้การเปรียบเทียบไปเลยเอาบรรทัดสุดท้ายมาแทนนะคะเพราะหนูแทนค่าลูกหนูจะได้เป็น1กำลัง2หาร0หนูเรียนคณิตศาสตร์มาตึก1สอนมาว่าไงลูก หาค่าไม่ได้ไม่นิยามถูกไหมคะ แต่ว่าในเคมีเราอยากได้อะไรที่เป็นการแปลผลนิดนึง เพราะงั้นอาจารย์อนุญาตให้เขียนหาค่าไม่ได้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้น Ka ที่เป็นกรดแก่จะหาค่าไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้น ปกติแล้วเนี่ยเวลาอาจารย์ออกข้อสอบแล้วอาจารย์ออกให้หนูแสดงวิธีทำ นั่นหมายความว่าอาจารย์ต้องการวิธีทำจริงๆเนาะ แต่ Ka KB ในกรดแก่เบสแก่เป็นข้อยกเว้นค่ะ หนูสามารถลัดเขียนให้อาจารย์ได้เลยว่า Ka หาค่าไม่ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องแสดงวิธีทำค่ะ แล้วอาจารย์จะไม่หักคะแนนวิธีทำหนู แต่ถ้าโดยปกติแล้วถ้าโจทย์ถ้าอาจารย์สั่งให้แสดงวิธีทำให้ละเอียดต้องละเอียดนะลูกนะ สิ่งที่อาจารย์จะเตือนก็คือ ในควิสเนี่ย มัน น่าจะเป็นของทุกชุด อาจารย์ไม่ได้ให้โมล่ามาเลย เพราะฉะนั้นหนูต้องหาโมล่าให้อาจารย์เนาะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ย ไม่แสดงวิธีทำหาค่าโมล่าให้อาจารย์เลย ทีเนี้ยด้วยความที่ตรงนั้นมันเป็น 10% ของข้อสอบข้อนั้น ถ้าหนูหาโมล่าถูก ไม่มีวิธีทำไม่เป็นไร แต่ถ้าหนูหาโมล่าผิด แต่หนูไม่มีวิธีทำให้อาจารย์ อาจารย์หัก เพราะอาจารย์ถือว่าอาจารย์ไม่รู้ว่าหนูผิดยังไง เพราะฉะนั้นจำไว้เลยนะลูก เอาติดตัวไปมหาลัยนะคะ ว่าถ้าโจทย์ให้แสดงวิธีทำ การแสดงวิธีทำหมายความว่าหนูได้เลขตัวไหนมาอย่างไร หนูต้องเขียนนะคะ เพราะว่าถ้ามันถูกเนี่ย อาจารย์เข้าใจ คนตรวจเข้าใจว่ามันลัดได้ แต่ถ้าหนูผิดเนี่ย มันไม่มีที่ให้คะแนนหรอก แล้วอาจารย์มหาลัยก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะว่าเวลาที่หนูไปเรียนอย่างเงี้ย ปีหนึ่งอ่ะมันยังเป็นข้อกายอยู่แหละ แต่พอเริ่มปีสองเริ่มเรียนวิชาเอก หรือว่าวิชาเฉพาะของคณะนั้นๆมากขึ้น มันจะเป็นข้อเขียนหมดเลยลูก ซึ่งอาจารย์พูดตรงๆนะคะ ว่าตอนนี้เท่าที่อาจารย์ตรวจข้อสอบหนูมา2ครั้งเนี่ย นักเรียนไม่มี skill การเขียนข้อเขียนเลย เพราะว่าอาจารย์อ่านไม่เข้าใจเลย มีน้อยมากที่อาจารย์อ่านแล้วอาจารย์ไม่ต้องเดาอ่ะ เพราะฉะนั้นฝึกนะลูก ถ้าหนูไม่มี skill การเขียนต่อให้หนูมีความรู้ แต่ถ้าหนูเขียนไม่รู้เรื่องอ่ะ คนอ่านอ่านไม่เข้าใจมันก็ไม่รู้จะให้คะแนนตรงไหนถูกไหมคะ ฝึกนะลูกนะ เพราะฉะนั้นไม่งั้นไปมหาลัยอาจารย์บอกเลยว่าหนูแย่แน่ ถ้าหนูเขียนไม่เป็นเขียนไม่รู้เรื่องอะลูก ฝึกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีใครไม่เข้าใจมีไหมคะ ข้อนี้มีใครยังจบไม่เสร็จมีไหม ไม่มีเนาะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะเรามาดูที่สอง วันนี้เหมือนมาหยิกหลังเลยหยิกฉ่ำเลย
มาหยิกหนูละสิ
ฮะ
หยิกหนูละสิ
อ้าวแล้วเธอจะร้อนตัวทำไมฉันยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลย มันไม่ได้เป็นแค่